ใครที่อยากตีลังกาหลังได้นะครับผมต้องดูคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับโยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คลิปนี้นะครับเป็นการตีลังกาหลังอย่างที่ชื่อคลิปบอกเลยนะครับผมก็สำหรับลังกาหลังนะครับ เป็นท่าที่ไม่ยากนะครับสำหรับใครที่ม้วนหลังได้แล้วนะครับผมคือคลิปม้วนหลังแล้วก็ม้วนหน้าพื้นฐานการตีลังกาผม สอนไว้แล้วนะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับลองเข้าไปหาดูกันนะครับผมก็เป็นพื้นฐานสำหรับก่อนที่จะตีลังกานะครับท่านี้ก็เป็นท่าลังกาหลังนะครับเป็นสำหรับ คนที่อยากตีลังกาหลังได้นะครับสำหรับใครที่ไม่เป็นหรือมือใหม่นะครับผมก็จะแนะนำง่ายๆเลยนะครับก็สำหรับท่าลังกาหลังอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับผมก็จะมีการม้วนหลังแล้วก็กระโดดกระตุกเข่านะครับม้วนหลังแล้วก็กระโดดกระตุกเข่านะครับ ก็ผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วก็ ทำให้ดูแล้วนะครับสำหรับการม้วนหลัง แล้วก็กระโดดกระตุกเข่าผมจะมารวบทีเดียวเลยก็คือถ้าสมมุติว่า เรากระโดดกระตุกเข่านะครับผม ปั๊บ อย่างนี้นะครับ กระโดดกระตุกเข่าแล้วก็ผสมกับม้วนหลังนะครับม้วนหลังกระโดดกระตุกเข่าปึ๊บ แล้วก็ม้วน นี่นะครับผมก็กระโดดกระตุกเข่าแล้วก็ม้วนหลังนะครับ คือม้วนหลังมันจะเป็นความรู้สึกของลังกาหลัง แล้วก็กระโดดกระตุกเข่ามันจะเป็นทำนองของการกระโดดขึ้นนะครับผม เราก็มาดูการ เต็มๆนะครับผมสำหรับลังกาหลัง เอาสำหรับท่าลังกาหลังที่เห็นไปกันเมื่อกี้นะครับก็มีแค่2อย่างนะครับผมกระโดดกระตุกเข่านะครับกระโดดให้สูงแล้วก็ ม้วนหลังนะครับเป็นอารมณ์ของการม้วนหลังนะครับสำหรับใครที่ฝึกเริ่มแรกนะครับแนะนำให้เป็นพื้นหญ้าหรือเซฟความปลอดภัยของตัวเองนะครับอย่างเช่นมีเบาะมีที่นอนนะครับผมก็ค่อยๆฝึกกันไปดูนะครับผม ที่นอนนะครับที่นอนถ้าใครไม่มีที่นอนก็มานอนที่ผมได้นะครับ โอเค ก็ อย่างที่เห็นนะครับผมลังกาหลังไม่ยากครับผมคลิปนี้จบอย่างรวดเร็วนะครับถ้าใครฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจก็คอมเมนต์หรือกอกลับไปดูได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม ไปแล้ว
With adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong.